โอ้มะนาวนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย ออกเยอะมากเลยค่ะเนี่ย กำลัง ออกดอกเยอะมาก ลูกก็โตโตนะคะ ดอกเยอะดอกไม่ร่วงนะคะ ก็ติดลูกเยอะเพิ่มผลผลิตให้เรา ส้มค่ะ ส้มซ่านะคะโอ้ยดอกเยอะมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมทั้งดอกบานดอกตูมนะคะ ปีนี้ออกดอกดกจริงๆเลยค่ะ ออกทั้งต้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ มีคุณผู้ชมท่านไหนไหมคะที่ปลูกมะนาวตั้งนานแล้วนะคะ ไม่ติดดอกออกผลสักทีส้มนะคะ หรือว่าไม้ผลหรือว่าพืชผักต่างๆนะคะ ที่ไม่ออกดอกนะคะ มีกันบ้างไหมวันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเทคนิคดีๆ มีวิธีมาแนะนำนะคะ ว่าทำยังไงให้เขาติดดอกออกผลดกนะคะ มะนาวดกมากดอกก็เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มนะคะ วิธีไหนเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ น้ำซาวข้าว 5 ลิตรค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ขนาดของพืชผักที่เราใช้ค่ะ ในน้ำซาวข้าวนะคะ เขาก็จะมีวิตามิน B นะคะ มีสารอาหารที่พืชผักของเราต้องการนะคะ ใช้บ่อยๆพืชผักของเราก็จะแข็งแรงค่ะ ไม่เป็นโรคใบเหลืองนะคะ เร่งการเจริญเติบโต เร่งใบเร่งยอดให้เขียวงามค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสนะคะ ตัวนี้จะดีต่อระบบรากไปกระตุ้นรากนะคะ ให้หาอาหารได้เต็มที่นะคะ ไปเลี้ยงลำต้นกิ่งก้านใบนะคะ ฮอร์โมนไข่นะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลย ฮอร์โมนนี่ทำเก็บไว้ใช้เลยนะคะ เร่งการออกดอก ติดดอกออกผลดกค่ะ ในฮอร์โมนไข่นี่มีอะไรบ้างนะคะ ก็แม่จิ๋มจะใช้สูตร2ฟองนะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ คุณผู้ชมจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ2ฟอง นมเปรี้ยว ครึ่งขวดนะคะ หรือว่าประมาณสัก2ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้2ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำใส่ขวดหมักไว้ประมาณ 3-4 วันก็นำมาใช้งานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้เลยนะคะ นี่จะเป็นสูตรที่1ก่อนนะคะสำหรับราดรดทางดินค่ะ แล้วก็ ใช้ผงชูรสนะคะ1ช้อนโต๊ะ เทลงไปเลย ฮอร์โมนไข่นะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ เท่านี้ก็นำไปราดรดทางดินนะคะ รดมะนาวได้เลยค่ะ จะเป็นส้มนะคะ พืชผักไม้ผลได้หมดเลยนะคะ การใช้นะคะ ถังน้ำ10 ลิตรนะคะ แม่จิ๋มจะใช้ฮอร์โมนทั้งหมดเลย เพราะว่าต้นมะนาวของแม่จิ๋มเขาโตแล้ว ออกดอกออกผลแล้วนะคะ แต่สำหรับต้นเล็กๆ คุณผู้ชมก็ใส่สักประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ น้ำซาวข้าวนะคุณผู้ชมไม่มีถึง5 ลิตรนะคะ ก็ลดหลั่นลงมานะคะ จะเป็นลิตรหรือ2 ลิตรก็ได้นะคะ ใช้ตามที่เราเก็บได้นะคะ ถ้ามะนาวต้นเล็กหรือว่าพืชผักไม้ผลที่เราต้องการใช้ต้นเล็กนะคะ ใบบางก็เติมน้ำนะคะ 20 ลิตรค่ะ เวลาที่เหมาะสมนะคะ ควรจะเป็นช่วงเช้าค่ะ ก่อน 10 โมงเช้านะคะ หรือไม่ช่วงเย็นนะคะ หลังบ่าย 3 โมง ลงไปนะคะ เป็นช่วงที่ดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราไปรดมะนาวกันเลยค่ะ นี่จะเป็นมะนาวที่แม่จิ๋มเลี้ยงไว้ปลูกไว้อยู่หลังบ้านนะคะ ซึ่งต้นนี้เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะตอนนี้นะคะ ดอกก็ดกดกนะคะเนี่ย อันนี้เขาสลัดกลีบดอกออกแล้วนะคะ น่าจะติดแล้วเนี่ยเป็นผลนะคะ เท่ากับ โตกว่าหัวไม้ขีดนิดนึงนะคะเนี่ย รดด้วยสูตรนี้เลยนะคะ เคล็ดลับอย่างนึงคือแม่จิ๋มมีอะไรก็เอามาใส่เนี่ย จะเป็นใบไม้เศษใบไม้นะคะเศษอาหารแบบว่าเป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาใส่พอย่อยสลายไปเขาก็จะเป็นปุ๋ยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็รดด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ต้นเขาใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็รดเลยรอบๆเนี่ยค่ะ 2-3 ขันก็รดได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นส้มซ่านะคะเนี่ย ปีนี้ออกดอกเยอะมากเลยนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลยเนี่ยค่ะ ส้มซ่านี้มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ทำน้ำมันหอมระเหยได้ นู่นค่ะอยู่ด้านบนนู่นค่ะดอกดกดกค่ะ นี่ค่ะเป็นตูมเล็กๆก็มีนะคะเนี่ย ด้านนี้ก็ มีทั้งต้นเลยค่ะ ปีนี้ รดด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ นี่แม่จิ๋มปลูกไว้ริมรั้วอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะมียางล้อรถนะคะ นี่แม่จิ๋มก็ทำไว้นะคะ จะมาปลูกผักค่ะ ยางล้อรถเก่าๆแบบนี้นะคะ มาทำเป็นที่ปลูกผักได้นะคะ คุณผู้ชมก็ใช้รถได้เลยนะคะ ประมาณ 4-5 ขันได้นะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้ สาดๆไปเลยค่ะ นิดนึงนะคะ ห่างๆโคนต้นค่ะ รอบๆเลย แม่จิ๋มก็รดอย่างนี้ละค่ะ สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ เนี่ย ก็ได้ดอกมาเยอะแบบนี้เลยค่ะนี่ ด้านบนดอกก็เยอะนะคะ ปีนี้ท่าทางน่าจะดกค่ะ ต่อไปสูตรที่2นะคะสำหรับมะนาวที่ยังไม่ติดดอกออกผลเลยนะคะ เราจะมากระตุ้นการออกดอกยังไง ใช้ฉีดพ่นได้ไหมคะแม่จิ๋มใช้ได้นะคะ ฉีดพ่นใช้สูตรนี้เลยค่ะ ใช้น้ำสะอาดนะคะ1ลิตรค่ะ ต่อฮอร์โมนไข่2ช้อนโต๊ะค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะนำไปฉีดทางใบได้เลยค่ะ จะเป็นมะนาว ที่แม่จิ๋มปลูกลงกระถางไว้นะคะ ยังไม่ติดดอกค่ะ เรามาเร่งการออกดอกนะคะ ด้วยการฉีดพ่นเลยนะคะ ควรจะเป็นช่วงเช้านะคะ ไม่เกิน9โมงเช้านะคะ ช่วงเย็นก็หลังบ่าย3โมงลงไปนะคะ ฉีดเลยนะคะ ฉีดทุกวันเว้นวันนะคะ ก็จะได้ติดดอกออกผลดกค่ะ คุณผู้ชมก็ลองทำกันดูนะคะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ ว้าว คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย โอ้มะนาวนะคะ ออกดอกเยอะมากๆเลยค่ะ ดอกตูมดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะได้ผลผลิตค่ะ นี่ มีที่แบบว่าติดลูกแล้วก็มีนะคะ นี่ โตมากกว่าหัวไม้ขีดแล้วนะคะ นี่ก็แสดงว่าติดแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีวิธีแล้วก็เทคนิคง่ายๆนะคะทำให้มะนาวเราติดดอกออกผลดกนะคะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ นี่จะปลูกในบ่อซีเมนต์นะคะ เราปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ใบเขาร่วงลงมานะคะ คุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะทำให้เป็นประโยชน์ค่ะ แล้วก็กวาดกวาดนะคะรวมๆกันแล้วก็มาไว้ใต้ต้นนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ พอเขาย่อยสลายไปเขาเป็นธาตุอินทรีย์วัตถุนะคะ ก็จะเป็นสารอาหารเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ คุณผู้ชม คล้ายๆเราทำปุ๋ยหมักนะคะ ย่อยสลายลงไปก็เป็นปุ๋ยดูดซึม เลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะคะ ก็แตกยอดแตกใบได้ดอกแบบนี้เยอะๆเลยค่ะ นี่ก็ลูกแล้วนะคะเนี่ยติดลูกแล้วนะคะ เทคนิคง่ายๆ แล้วก็รดน้ำนะคะ อย่าให้ขาดน้ำนะคะ พอมะนาวเราขาดน้ำปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสลัดดอกนะคะ มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาว่าทำไมดอกร่วงหมดเลยค่ะแม่จิ๋มนะคะ คือเวลามะนาวเขาขาดน้ำเขาจะสลัดดอกทิ้งค่ะคุณผู้ชม ดอกก็เลยร่วงค่ะคุณผู้ชม เนี่ย ติดลูกแล้วนะคะ เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ไม่เคยซื้อมะนาวเลยนะคะเนี่ย ตั้งแต่ปลูกมะนาวไว้ที่บ้าน แล้วก็ตามด้วยฮอร์โมนสูตรนี้เลยค่ะ เร่งดอกเร่งผล ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ใช้ขันถึง2ขันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมลดเลยนะคะ ใช้อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ เพื่อเร่งการแตกยอดแตกใบ เร่งดอกเร่งผลนะคะ เขาจะออกเป็นรุ่นต่อรุ่นนะคะ เราก็เลยมีเก็บมีกินตลอดเลยค่ะ คุณผู้ชม ไม่ใช่แบบว่าออกครั้งเดียวจบไงคะ นี่ก็กำลังจะออกนะคะเนี่ย ดกมากเลยค่ะ ต้นเดียวนี้ก็เก็บกินไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนึง ผลผลิตเยอะมากนะคะ เนี่ยดกสุดๆเลยค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหม เป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะ ที่บ้านก็เลยไม่เคยขาดมะนาวนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ ผิวก็สวยด้วยนะคะ ไม่ค่อยเกิดโรคเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยมีเปลือกไข่แม่จิ๋มก็โรยด้วยเปลือกไข่นะคะ ใบไม้นะคะ ก็กวาดมาใส่เนี่ยค่ะ เป็นปุ๋ยเลยนะคะ เนี่ยรดเลยนะคะ สูตรนี้ดีค่ะ เร่งดอกเร่งผลได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงค่ะ มะนาวส้ม สามารถใช้สูตรนี้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็ลองทำวิธีนี้ไปทำใช้กันดูนะคะ ทำบ่อยๆนะคะ พืชผักออกดอกติดผลดกแน่นอนเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ